วิทยุเนชั่นและ FM เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัยหยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล เอ เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพฟิล์มกรองแสงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ซื้อ iPhone ห้า เอส กับ เอ ไอ เอส วันนี้รับส่วนลดทันที เจ็ดพัน บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดีแค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ เอ ไอ เอส
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ดีได้ฟรี Nokia Asha ห้าศูนย์สาม
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ยังไงก็คุ้มที่ เอ ไอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมวิจิตรทิเวคิน ถ้าฟิล์มอเมริกาแท้ๆต้องลามิน่าครับ
เอกัญญารัตน์ค่ะ เอชอบลามิน่าเพราะค่ากันร้อนกัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
สถาปนิกอย่างผมชอบฟิล์มสวย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างลามิน่า
Thailand's sun is so strong. I choose Lamina Films to cool me down.
ขอบคุณทุกความประทับใจกับรางวัลฟิล์มคุณภาพยอดนิยมทาก้า สี่ ปีซ้อนจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถ ขอบคุณที่เจาะจงลามิน่า
Lamina, the world's number one window film.
โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณอรรถยุทธครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ความจริงในช่วงที่ผ่านมาบทบาทของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยศอรสนี่ค่อนข้างเงียบนะ
ครับ
นะครับหลังจากที่แปลงตัวมาจากศอรสใช่ไหม
ใช่
เป็นศอรสเนี่ยไม่ค่อยเป็นข่าวคราวเท่าไหร่ เช้าวันนี้กลับกลายเป็นที่จับตาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่จับตาดูที่บทบาทของตัวศอรสเองหรอกแต่ว่าการจับตานี้ไปที่การประชุม ที่ปลัดกระทรวงต่างๆได้รับเชิญให้มานะครับการจับตานี้ก็เพื่อจะดูว่าจะมีใครบ้างที่ไม่มาหรือเปล่าใช่ไหม
วันนี้คือศอรสเนี่ยเขาเรียกระดับปลัดกระทรวงมา เพื่อชี้แจงถึงสถานการณ์แล้วก็บอกถึงแนวทางการปฏิบัติตัว ทั้งนี้เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าช่วงตลอดก่อนสงกรานต์จนถึงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยกปปสเขาเดินสายไปตามสถานที่ราชการต่างๆตามหน่วยงานราชการต่างๆแล้วปรากฏว่ามีคนระดับปลัดกระทรวงเนี่ยไปให้การต้อนรับกปปสเป็นอย่างดีทีเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง ปลัดกระทรวงอย่างคุณหมอนรงค์เนี่ยก็ประกาศตัวชัดว่า ไม่เห็นด้วยกับฝั่งรัฐบาล
อืม
ก็เชิญเข้าไปขนาดคุณสุเทพมอบนกหวีดทองคำให้ทีเดียว
ครับ
ขณะที่กระทรวงอื่นอย่างกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านปลัดกิติพงศ์กิตยารักษ์เนี่ย ก็เชิญคุณสุเทพเข้าไปพบเหมือนกันเข้าไปหารือเข้าไปอะไรโดยบอกว่าก็มารับฟังปัญหาหรือแม้แต่กระทรวงกลาโหมปลัดนิพัฒน์ทองเล็กซึ่งมองว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาล ก็ยังยอมให้คุณสุเทพเข้าไปในกระทรวงดังนั้นเนี่ยรัฐบาลน่าจะกังวลใจกับท่าทีอย่างนี้เพราะว่ามันน่าจะส่งผลทางจิตวิทยาไปถึงคนที่อยู่ภายนอกดูว่าข้าราชการยังเอาอยู่กับรัฐบาลหรือเปล่า
ครับผมว่ารัฐบาลคงรู้สึกหวั่นไหวพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเลขาธิการกปปสเนี่ยได้พูดตลอดเวลาว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะไปเร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่ข้าราชการนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าข้าราชการนี่เป็นกลไกที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดถ้าคุณสุเทพเดินสายต่อไปแล้วไปทุกกระทรวงเนี่ยปลัดทุกคนมาต้อนรับแล้วก็มีข้าราชการมาเป่านกหวีดโบกธงชาติด้วยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ภาพที่ออกมานี่ผมคิดว่ามันก็คงตั้งคำถามพอสมควรเกี่ยวกับความชอบธรรมของรัฐบาลเพราะฉะนั้นประชุมเช้านี้ก็ชัดเจนนะครับเป้าหมายก็คือเหมือนกับเป็นการปรามปลัดทั้งหลายล่ะใช่ไหมอืม
ครับใช่ วันนี้เนี่ยที่เท่าที่เช็คดูล่าสุดคนที่จะไม่เข้ามีสองคน คนแรกคือคุณหมอนรงค์ซึ่งประกาศตัวชัดเจนว่าไม่เข้าเพราะว่าคุณหมอนรงค์อ้างว่ายืนอยู่ข้างความถูกต้อง
อืม ครับ
อีกคนหนึ่งที่ไม่เข้าคือท่านปลัดกระทรวงแรงงานเนื่องจากขณะนี้ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ได้แจ้งไว้เบื้องต้นแต่ส่วนคนอื่นเนี่ยเราต้องจับตาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีใครเข้าหรือไม่เข้ายังไง
ครับ ครับแต่ว่าคนที่ถูกจับตามากที่สุดในเช้าวันนี้ก็คือปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
เนี่ย ใช่ท่านปลัด
คุณกิตติพงศ์กิติยารักษ์นะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าให้การต้อนรับนั่งพูดคุยกับคุณสุเทพเนี่ย
ใช่ครับ
ภาพที่ออกมานี้ผมว่ารัฐบาลเห็นแล้วก็คงจะไม่ค่อยสบายใจมากนะ
เพราะว่าภาพท่านปลัดกิติพงศ์เนี่ยเป็นภาพคนค่อนข้างกลางแล้วก็เป็นคนที่ว่า
อืม
ดำเนินกระบวนการปรองดองกระบวนการยุติธรรมได้ดีแล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากสังคมค่อนข้างสูง
เออ ใช่ครับอืม
ดังนั้นภาพที่ปลัดกิติพงศ์เนี่ยไปให้การต้อนรับคุณสุเทพเนี่ยรัฐบาลคงคิดว่ามีผลกระทบกับภาพลักษณ์ของรัฐบาลครับ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าคุณกิติพงษ์เนี่ยจะโพสต์ใน Facebook เมื่อวานนี้ บอกว่าตัดสินใจจะไปร่วมประชุมตามที่ศอ.รส.เชิญมาก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาในข้อความที่โพสต์บน Facebook เนี่ยผมว่ามีนัยสำคัญมากเลยเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ที่ว่าไปหรือไม่ไปอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหม
คุณกิติพงศ์บอกว่าขอเรียนว่าหลังจากที่ได้พิจารณาข้อมูลต่างๆอย่างรอบด้านแล้วเนี่ยตัดสินใจจะเข้าร่วมประชุมในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้ตามที่ศอ.รส.ได้เชิญมา ที่ผ่านมาเขายังไม่เคยมีโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงของเรื่องที่เกิดขึ้นกับศอ.รส.โดยตรงเลย โดยในการประชุมคราวนี้หากได้รับโอกาสก็จะชี้แจงให้ที่ประชุมได้ทราบถึงข้อเท็จจริงในส่วนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือที่ไปต้อนรับคุณสุเทพแปลว่าคุณกิติพงศ์เนี่ย อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะไปรับข้อมูลจากศอ.รส.นะแต่ตั้งใจไปชี้แจงว่าวันนั้นจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงต้องให้การต้อนรับกับคุณสุเทพครับ
อ่าอืมครับ ใช่ครับคือถ้าเรากลับไปย้อนดูบทบาทของคุณกิติพงศ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเลยเพราะว่า อย่าลืมว่าคุณกิติพงศ์เนี่ยในฐานะเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีบทบาทสำคัญมากในคณะกรรมการที่เรียกชื่อย่อว่าคอป
ใช่ครับ
นะครับเป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาในสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล นะครับเพื่อที่จะไป เนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็สร้างความปรองดองนะครับหลังเหตุการณ์พฤษภาปีห้าสามเนี่ย
ครับ
มีบทบาทสำคัญมากในการดึงเอาเนี่ยอดีตเลขาธิการสหประชาชาตินะครับอดีตผู้นำ หลายประเทศแล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการสร้างความปรองดองเนี่ย มาเมืองไทยนะครับมาจัดเวทีมาระดมสมองเพื่อที่จะ หาทางออกจนกระทั่งได้ข้อเสนอปึกหนึ่งออกมาจำได้ใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นข้อเสนอที่รัฐบาลชุดนี้ก็ไม่เคยใส่ใจเลยยกเว้น
แล้วก็ลืมลืมกันไป
ยกเว้นบางประเด็นที่ได้ประโยชน์เช่นการเยียวยาที่จ่ายเงินก็เป็นก็มีที่มาที่ไปจากข้อเสนอของคอปอนี่แหละนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยท่านปลัดกิติพงศ์ก็ยังไม่ได้ยุติบทบาทในแง่ของการจะช่วยเป็นเวทีในการดึงเอาให้ฝ่ายต่างๆเนี่ย ที่มีความเห็นขัดแย้งกันเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะครับอย่างเช่นในช่วงวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นมาเนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วเนี่ย ท่านก็เป็นพลังสำคัญนะครับในการร่วมกับภาคเอกชนกับข้าราชการบางส่วนนะครับทาง เอ็น จี โอ ในการจัดเวทีเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
ที่จะประสานให้มันมีการแสดงความเห็นเพื่อหาทางออกทางสันติร่วมกันนะครับแล้วก็ถึงขั้นที่ช่วยอย่างเงียบๆเหมือนกันในการ
ครับ
ประสานให้ให้ทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยได้มีการสื่อสารกันได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ก็คงทำด้วยความหวังดีมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านคงอธิบายได้อย่างแน่นอนว่าทำไมวันนั้นถึงได้พบคุณสุเทพ ผมคิดว่าคงไม่ใช่เป็นการที่จะมาบอกว่ามันเป็นเป็นอาการความกระด้างกระเดื่อง
ใช่
ใช่ไหม
เพราะถ้าเกิดดูดูอารมณ์ของท่านกิติพงศ์ในการต้อนรับคุณสุเทพเนี่ย
อืม
ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีความปรองดองสูงท่านก็บอกว่าท่านพบคุณสุเทพเนี่ยก็เพื่อรับฟังความเห็นที่แตกต่างคือผู้ชุมนุมมาเนี่ยเขาก็ต้องอยากสะท้อนอะไรดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงที่จะไปรับฟังการสะท้อนปัญหาครับ
ใช่ครับผมคิดว่าสำคัญมากที่ที่ยังจะต้องมีคนที่ยังยังมีคนถามเสมอว่าเอ๊ะมันมีใครบ้างไหมที่เป็นคนกลางพอที่จะให้ทั้งสองสามฝ่ายที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยฟังเนี่ยอย่างคุณกิติพงศ์ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นก็ได้นะนะถ้าทุกคนคิดว่าบทบาทของท่านเนี่ยในฐานะเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็เคยมีบทบาทอยู่ในคอปมาด้วยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำบทบาทที่ในเชิงเงียบๆก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไป เนี่ยถ้าดูจากการตั้งป้อมของศอ.รส.เนี่ยหรือว่าเสียงที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยหรือจากศอ.รส.บางคนมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนักในแง่ที่ว่า
ใช่ครับ
คือทำลายทุกคนเลยที่ที่มีที่มีภาพออกมาว่าคุยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมานะครับอืมซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าวันนี้ก็ก็คงน่าติดตามมากนะว่าในว่าในการประชุมวันนี้ท่านปลัดกิติพงศ์จะอธิบายกับ
ใช่ครับ
ท่านใช้คำว่าเพื่อนเพื่อนปลัดนะท่านแคร์ตรงนี้มากกว่านะ
ครับ
แต่คงไม่ได้แคร์ศอ.รส.เท่าไหร่หรอกแต่ท่านอยากให้เพื่อนๆที่เป็นปลัดด้วยกันเนี่ยนะเข้าใจว่าทำไมท่านถึงได้ทำอย่างที่ได้ท่านได้ทำมานะ
ครับ และศอ.รสก็คงแคร์เพื่อนๆปลัดของท่านกิติพงศ์เหมือนกันเพราะว่า
ใช่
ถ้าเกิดปลัดทุกกระทรวงเนี่ยรวมตัวกันได้ขึ้นมาเนี่ยแล้วบังเอิญว่าหันไปหาเข้าทางกปปสเนี่ยจะมีปัญหากับทั้งศอ.รสแล้วก็รัฐบาลสูงมากทีเดียวครับ
ใช่ครับเพราะจากนี้ไปเนี่ยกลไกข้าราชการเนี่ยเป็นหัวใจเลยนะ ถ้าเกิดข้าราชการมีท่าทีเหมือนกับว่าค่อนข้างทิ้งระยะห่างจากรัฐบาลนี้มากเท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่าปัญหาเรื่องความชอบธรรมปัญหาเรื่องความมั่นคงของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งสั่นคลอนอยู่แล้วนะก็คงจะลำบากมากขึ้นนะครับ
ครับ
เช้าวันนี้ สิบโมงนะครับก็จะมีการประชุมกันนะครับ คุณธาริศเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับซึ่งก็มีฐานะเป็นเลขานุการของศอ.รสด้วยนะครับก็ถูกผู้สื่อข่าวถามเมื่อวานนี้เอ๊ะถ้าเกิดปลัดคนไหนไม่มาร่วมประชุมเนี่ยผิดไหม คุณธาริศก็บอกว่าไม่ไม่เป็นความผิด ไม่มีโทษทางกฎหมายหรือทางวินัย แต่ว่าในแง่ของหลักปฏิบัติเกี่ยวกับความร่วมมือก็คือหมายว่าราชการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ ที่มีอำนาจในการสั่งงานได้ใช่ไหมก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะแต่ว่าไม่รู้แปลว่าอะไรไม่เหมาะสมนะ
ครับ
นะครับจะนำไปสู่การยกย้ายได้หรือไม่นะครับแต่สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าในในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบเนี้ย ในช่วงที่รัฐบาลยังมีแค่สถานะรักษาการอยู่เนี่ย การยกย้ายปลัดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้เลยนะครับจะต้องผ่านกระบวนการเห็นชอบของกกต.นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าได้หวังเลยว่า <laughs> ว่าในในช่วงนี้จะย้ายใครได้นะครับ
อย่าว่าแต่โยกย้ายนะครับบางทีอนุมัติงบกกตยังเคี่ยวขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดการโยกย้ายด้วยเหตุผลทางการเมืองแน่นอนว่ากกตไม่น่าจะอนุมัติครับ
ครับผมว่าน่าสนใจบทบาทของข้าราชการในช่วงนี้คือถ้าเราดูจากบรรยากาศที่ คุณสุเทพและคณะกปปสเนี่ย แวะไปเยี่ยมเยียนตามหน่วยราชการต่างๆเนี่ยบรรยากาศผมคิดว่ามันก็ฟ้องชัดเจนนะว่าคนในกระทรวงแต่ละกระทรวงส่วนใหญ่นี่เขารู้สึกยังไงเพราะทุกกระทรวงที่ไปนี่ก็จะมีข้าราชการจำนวนมากเลยนะออกมา
ครับ ใช่
เนี่ยถือธงชาติมั่งเป่านกหวีดแล้วก็โห่ร้องต้อนรับคณะของคุณสุเทพเนี่ยก็แสดงว่าในในหลายกระทรวงนะครับที่เป็นข่าวเนี่ยก็ชัดเจนว่า ความรู้สึกหรือจุดยืนหรือความเห็นของคนในกระทรวงทั้งหลายนี่เป็นยังไง เพราะว่าพอเราไปตรวจสอบลึกๆกับข้าราชการทั้งระดับกลางระดับผู้ใหญ่ในกระทรวงทั้งหลายเนี่ย ก็อึดอัดใจกับการทำงานของรัฐบาลจุดนี้พอสมควรนะครับและยิ่งในช่วงนี้มันช่วงสุญญากาศจริงๆนะ
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่บอกว่ารักษาการอยู่ขณะนี้เนี่ยรัฐมนตรีสักกี่คนที่ไปทำงานจริงๆนะครับ
ใครใครที่เข้าไปที่ทำงานได้บ้าง
ใช่ใช่อย่างคุณเฉลิมรัฐมนตรี รักษาการแรงงานอยู่เนี่ยถามว่าทุกวันนี้เข้ากระทรวงในแล้วก็สั่งงานเกี่ยวเรื่องแรงงานแค่ไหนอยู่
รู้สึกว่าท่านเฉลิมจะอยู่ที่ศอ.รสซะเป็นหลัก
ใช่ ใช่ไหมครับคุณณัฐวุฒิใสเกลือเนี่ยใช่ไหมรัฐมนตรีเหมือนกันก็ถามอยากถามว่าทุกวันนี้มีความเห็นตรงไหน
ครับ ครับ รู้สึก
หรือสั่งการอะไรบ้างในฐานะเป็นรัฐมนตรี
รู้สึกว่า ท่านณัฐวุฒิ ที่ที่ไปบ่อยที่สุดคืออิมพีเรียลลาดพร้าวมีแถลงข่าวทุกวัน
ใช่ครับเพราะทุกวันนี้ที่ตกเป็นข่าวแต่ละท่านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเมืองมากกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับบทบาทหรือว่าหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นคำถามกันแล้วครับว่าคำว่ารักษาการในทางปฏิบัตินั้นมันแปลว่าอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับไอ้นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องของศอ.รส.กับการประชุมกับปลัดกระทรวงทั้งหลายนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเคลื่อนไหวอีกอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าก็คงจะมีความสำคัญละเพราะว่า ก็จะมีการ นัดหารือกันนะครับของกกต.สองส่วนก็คือกับพรรคการเมืองในวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเนี่ยหาข้อตกลงร่วมกันในเรื่องของการเดินหน้าจัดการเลือกตั้ง และก็ยี่สิบเก้านี้ก็จะมีการพบกับรัฐบาล นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราดูจากเนี่ย สิ่งที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ที่ดูแลเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยโพสต์ใน Facebook เนี่ย ก็เริ่มเห็นโครงร่างแล้วล่ะว่าถ้าเดินหน้าต่อไปได้จริงๆเนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยจะมีขึ้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มองเลยไปอีกว่าสามารถที่จะมีสภาแล้วก็มีรัฐบาลได้เมื่อไหร่ด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับคุณสมชัยโพสต์ Facebook บอกว่า ถ้ามองโลกแง่ดีทุกอย่างเป็นไปได้โดยราบรื่นเพราะตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่ามีโอกาสที่จะจัดการการเลือกตั้งได้คุณสมชัยบอกว่ายี่สิบสองนี้หารือกับพรรคการเมือง ยี่สิบเก้าหารือกับรัฐบาลแล้วถ้าตกลงกันได้ด้วยดีทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเห็นว่าสามารถจัดการการเลือกตั้งได้ ก็จะใช้กรอบระยะเวลาเก้าสิบวันในการจัดการการเลือกตั้ง
ครับ อืม
ดังนั้นวันเลือกตั้งเนี่ยน่าจะอยู่ในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ยี่สิบเก้ากรกฎาคมถ้าเกิดเลือกตั้งได้ปุ๊บทีนี้เราก็มาดูกันว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะมีรัฐบาลกันได้คุณสมชัยก็บอกว่าถ้าเลือกตั้งยี่สิบเก้าปกติภายในสามสิบวันก็จะประกาศให้มี การประชุมสภาครั้งแรก แล้วถัดไปอีกสามสิบวันก็จะเป็นการเลือกนายกดังนั้นเนี่ยเราน่าจะมีรัฐบาลใหม่ในช่วงราวเดือน ปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลาเราก็น่าจะเห็นรัฐบาลใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบเวลาที่
อืม
ไม่หนีไปจากช่วงแรกเท่าไหร่ที่ตอนที่เรามีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์
ครับ
เลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีการบอกว่ากกต.ต้องจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในหนึ่งร้อยแปดสิบวันตอนนั้นก็มาไล่ไล่ระยะเวลาลงล็อกกัน จะมีรัฐบาลใหม่ก็ลงล็อกกันในระยะเวลาประมาณนี้ครับ
ครับก็หมายความว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณสมชัยวิเคราะห์
ครับ
ก็การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การมีสภาเต็มรูปแบบแล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยแต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่พูดถึงปัจจัย
คุณคุณคุณสมชัยโค้ดใหญ่ด้วยคำว่ามองโลกในแง่ดีเพราะตอนนี้ก็สิ่งที่เป็นปัญหาหลักที่ต้องมาคุยกันคือว่า
ภายนอกนะใช่ไหม อ่าอ่า
จะจัดการกับกปปสยังไงไม่ให้เขาขัดขวางการเลือกตั้งคุณสมชัยเคยบอกเมื่อวานนี้ว่าถ้าเกิด ในส่วนของของพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีปัญหาก็เหลือแต่กปปสแต่ว่ากปปสเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของกกตที่จะไปคุยนะ
ใช่ใช่อ่าอ่า
คุณสมชัยบอกว่ากปปสเนี่ยเป็นหน้าที่เพราะมันเป็นความขัดแย้งของรัฐบาลกับกปปสแล้วนะรัฐบาลก็ต้องไปเคลียร์กับกปปสเองแล้วทุกอย่างจะได้เรียบร้อยแล้วกกตก็พร้อมจะเดินหน้าจัดการการเลือกตั้งครับ
อ่าครับอันนี้ก็เป็นความเห็น ซึ่งมองโลกในแง่ดีของคุณสมชัยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนอื่นๆ จะเห็นด้วยกับคุณสมชัยแค่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไปตามที่คุณสมชัยมองเนี่ย กรกฎาคมเนี่ยมันก็ไกลมากนะ
ครับ
มันหมายความว่าเราจะต้องทนอยู่กับสภาพการเมืองแบบนี้อีกตั้งสามเดือนสี่เดือนเลยฮะเนี่ย ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าถ้าทุกอย่าง มีการเคาะกำหนดวันแน่นอนอย่าง
อืมอืม
สมมุติว่าปลายเดือนนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยตกลงกันได้แล้วมีการเคาะกันขึ้นมาทุกทุกส่วนเนี่ยตกลงว่าจะลงเลือกตั้งกันจริงๆแล้วจะไม่มีการขัดขวางช่วงหลังจากนี้ไปก็จะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ อืมอืม
ช่วงเวลาแห่งการเลือกตั้งความอึมครึมก็จะไม่มีเท่าไหร่จะเป็นช่วงหาเสียงซะมากกว่าเราน่าจะพ้นความขัดแย้งตรงนี้ได้แต่ปัญหาคือว่าช่วงระหว่างนั้นจนไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
อ่า
มันจะมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าที่ทำให้คนตัดสินใจออกมาขัดขวางการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าสมมติถ้าเรามองว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณด้วยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะตีความได้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่อาจจะคุยกันอยู่ใช่ไหมว่าโอเคละเราปลายทางมาก่อนเลยปลายทางคือให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างนี้จนถึงปลายทางเนี่ย จะเอายังไงก็มาคุยกัน
อ่ายังไงก็ว่ามา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็หมายความว่าคดีต่างๆที่เป็นห่วงเป็นใยกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงขนาดนั้นแล้วก็ได้มึงเพราะว่าเหมือนกับเพื่อไทย
ครับ ครับ
คุณทักษิณก็ทำใจแล้วว่าโอเคคุณยิ่งลักษณ์โดนขนาดนี้คงจะรอดยากแต่สุดท้ายมันมีการเลือกตั้งอ่ะที่รออยู่เนี่ยอย่างน้อยพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็มั่นใจได้ว่ายังไงยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ยังกลับมามีอำนาจทางการเมืองอยู่
ใช่คุณคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขา happy มากถ้ามีการเลือกตั้ง
เออ
ไม่ว่าจะเลือกตั้งอะไรแต่ขอให้ยืนยันก่อนนะว่าจะมีการเลือกตั้ง
เออเออ
ไม่ใช่ว่าเว้นไปเรื่อยๆแต่เนี้ยเขารับไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่พรรคเพื่อไทยจะรับได้
อืมอืม
แต่อย่าให้มันล่าเกินไปเท่านั้นเอง
ใช่ครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นประเด็นเฉพาะหน้าที่สุดนะครับและทำให้หลายคนเป็นห่วงว่ามันจะนำไปสู่ การเผชิญหน้ากันจนสู่ความรุนแรงหรือเปล่าก็คือคดี ที่กำลังอยู่ในระหว่างการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้แหละวันที่สิบแปดก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันสิบแปดเนี่ยก็เป็นครบกำหนดสิบห้าวันที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องทำหนังสือชี้แจงต่อศาล
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็หมายความว่าศาลก็จะวินิจฉัยแล้วล่ะนะครับตอนนี้คำถามใหญ่ก็คือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะออกมาแบบไหน ใช่ไหมมันจะออกมาเฉพาะตัวคุณยิ่งลักษณ์เลยหรือว่ามันจะผูกพันไปถึงสถานะของครม.ทั้งชุดด้วยซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่ากำลังอาจจะเป็นประเด็นของการต่อรองกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ถ้าถ้าเกิดเราไปดูความเห็นของนักวิชาการทั้งหลายนะครับแม้ว่านักวิชาการทั้งทั้งในฝั่งที่ไม่ยืนกับรัฐบาลแล้วก็ยืนรัฐบาล
อืม อืม อืม
ทุกคนเห็นตรงกันว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถ้าเกิดออกมาไม่ชัดเจนเนี่ย
อืม
จะยิ่งมีปัญหากับการปฏิบัติเข้าไปใหญ่สมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาว่า คุณยิ่งลักษณ์พ้นสภาพอาจต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ไป
อืม
แต่ไม่ได้ชี้ไปถึงกรณีของคณะรัฐมนตรีรักษาการก็จะกลายเป็นเรื่องคลุมเครือทางการเมืองเข้าไปอีก
อ่าครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญต้องชี้ให้ชัดลงไปเลยถ้าเกิด ถ้าถ้าเห็นตัวเองเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่จะเคลียร์ปัญหาบ้านเมืองได้ศาลรัฐธรรมนูญต้องทำให้ชัดต้องอธิบายกฎหมายให้ชัดแล้วก็บอกไปเลยว่าอะไรที่จะทำได้ต่อไปนี้อะไรที่จะทำไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ก็มีการวิเคราะห์กันแล้วก็ลองมองดูไปข้างหน้าว่าเอ๊ะมันมีทางออกอะไรบ้างที่ทางศาลธรรมนูญเนี่ยจะชี้ขาดออกมานะครับตอนนี้เท่าที่รวบรวมได้ตอนนี้มันดูเหมือนว่ามันจะมีอยู่ความเป็นไปได้อยู่ห้า
ครับ ครับ
ห้าทางใช่ไหมครับว่าศาลวินิจฉัยออกมา
ครับ
อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยว่าให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพ้นจากการเป็นนายกเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่ประเด็นอื่นนี่ไม่ยุ่งเลยที่เหลือก็ไปตีความกันเองไปไปว่ากันต่อเองใช่ไหม
ครับ นี่นี่แหละ นี่แหละที่นักวิชาการว่าจะจะเป็นปัญหาที่ตรงเนี้ยแหละครับ
อ่ะใช่ไหม แล้วนี่คือสิ่งที่จะ สร้างปัญหาใหม่
ครับ
ตามมานะครับ
ใช่ครับ
ข้อที่สองเนี่ยวินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพ้นจากนายก แต่คณะรัฐมนตรีรักษาการต่อไปได้
อืม
อ่านี่ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น ก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่มีความชัดเจนแต่ว่าจะถูกใจใครแค่ไหนยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะนะครับ
ใช่ หรือเปล่า ครับ
สามก็วินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรี นะครับคณะรัฐมนตรีที่ร่วมประชุมเห็นชอบในการยกย้ายคุณถวิลพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
พ้น ใช่ไหม คือพ้นจากพ้นจากตำแหน่งไป
ก็คือพ้นพ้นไปบางคน
อ่าบางคนซึ่งเราต้องไปนับอีกว่ามีกี่คนในวันที่ประชุมวันนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนรัฐมนตรีที่ไม่ได้ร่วมประชุมก็รักษาการต่อไปได้
ซีนารีโอนี้น่าสนเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมสองกับสามนี่ความจริงมันก็
ใกล้ๆ
คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าอันที่สามเนี่ยจำนวนของคณะรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะจำนวนลดน้อยลงไปใช่ไหมไม่ไม่เต็มคณะเหมือนกับข้อที่สองส่วนข้อที่สี่เนี่ยวินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีเนี่ยทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งไปเลยอันนี้ก็ชัดเจนมากเลยว่าทั้งคณะไปเลยนะครับซึ่งก็หมายความว่าจะไม่มีรัฐบาลละไม่มีนายกละนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
ข้อห้าก็วินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง และวินิจฉัยให้ชัดเจนไปอีกต่อเพื่อตอบคำถามที่อาจจะมีถามมาก็คือและวินิจฉัยให้วุฒิสภาทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรในการเลือกนายกคนใหม่
ครับ
โอ้ข้อห้านี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกลัวที่สุด
ข้อห้านี่คือสิ่งที่คุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นคนยื่นไปคือคุณไพบูลย์ยื่นไปบอกว่า
ใช่ไหม
ทำให้รัฐบาลนี้เป็นสุญญากาศไปซะ
เออ
แล้วก็ช่วยมาบอกด้วยว่าจะอุดช่องสุญญากาศยังไง
อืมใช่
ก็คือวิธีที่ห้านี่เองครับ
เออนี่คือห้าข้อของความเป็นไปได้ล่ะจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่ะนะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สามเนี่ยก็คือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทย อาจจะทำใจรับได้นะครับ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถ้าที่คุยดูในพรรคแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าคนในพรรคก็เหมือนพร้อมมาแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์ถ้าต้องไปก็ต้องไปละนะแต่ยังยังไงสุดมันมีการเลือกตั้งรออยู่ข้างหน้า
ครับ
นะครับนั่นก็คือหลักประกันที่พรรคเพื่อไทยต้องการมากที่สุดแต่ถ้าเป็นข้อที่สี่ข้อห้าคือคุณยิ่งลักษณ์ไปรัฐมนตรีทั้งคณะไป นะครับแล้วก็ถ้าวินิจฉัยเพิ่มเติมอีกให้วุฒิสภาทำหน้าที่
ครับ
ของสภาผู้แทนราษฎรได้แล้วก็เลือกนายกคนใหม่ได้นี่ก็ถือว่าจบเลย
จริงๆถ้าอย่างข้อสี่เนี่ยก็ยังถือเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันครับคือศาลกำลังจะตัดสินว่าทำให้เป็นสุญญากาศแต่ศาลไม่ได้บอกว่าขั้นตอนต่อไปในการปิดสุญญากาศคืออะไร
อ่าอืม
ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ตีความนี้ก็จะเป็นการชิงอำนาจรัฐาธิปัตย์อย่างที่ว่ากันหรือเปล่าครับ
ครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ที่ รออยู่ข้างหน้านะครับเอาละครับเช้าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย